เฮดังๆ โป๊ป-เบลล่าประกาศข่าวดีครั้งใหญ่ สมเป็นคู่จิ้นตลอดกาล เป็นอีกหนึ่งละครที่ปังตลอดกาลจริงๆค่ะสำหรับพรหมลิขิตของผู้จัดหน่องอนุโรชา ภาคต่อบุพเพสันนิวาสที่นำแสดงโดยคู่จิ้นสุดฮอตอย่างโป๊ปธนวรรธน์และสาวเบลล่าราณี พร้อมนักแสดงมากฝีมืออีกมากมาย แถมในตอนที่ออนแอร์นั้นยังกวาดเรตติ้งสูงปรี๊ด และอีกหนึ่งข่าวดีล่าสุดสดๆร้อนๆ มีรายงานว่า พรหมลิขิตเตรียมมอบความสนุกให้กับแฟนคลับชาวจีน เมื่อได้ลงฉายบนแพลตฟอร์มยูกู และขึ้นแท่นละครไทยอันดับหนึ่งมาแรงบนแพลตฟอร์มด้วยสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณทุกการติดตามและรับชม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ